สวัสดีครับ ผมเซลตีรถสวยราชพฤกษ์พีคาเซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆทุกคนนะครับ มาเปิดคลัง Toyota Altis นะครับ เริ่มต้นปี 2017 2018 นะครับผมผ่อนเริ่มต้นวันละ 300 ครับผมหรือเอาวันละ 200 ดีกว่าครับ 300 แพงไปนะครับคุณพี่นะใครนะที่สนใจนะครับ Toyota Altis 1.6G ของเรานะครับ แคปคลิป ส่งมาเลยนะครับ เอามาหาเรานะครับ ผมมีส่วนลดให้อีก 30,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีรถไปลอยกระทงหรือไปเที่ยวปีใหม่ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรถคร่าวๆนะครับ ว่าเรามีอัลติสทั้งหมดกี่คันครับผม นี่เลยครับ เริ่มจากปี 2017 สภาพแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ติดฟิล์มให้อะไรให้พร้อมใช้เลยนะครับ ภายในเป็นเบาะสีครีมสะอาดสะอาดสวยๆนี่ ดูก่อนเลยลายคันเลย นี่นะครับผม สวยๆเบาะใหม่ ๆ แบบนี้นะครับ ภายใน clean clean แบบนี้นะครับ 1.6G ได้รถไซส์กลางนะครับ เครื่อง1,600ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับผม ตัวนี้เริ่มต้นเป็นอันนี้เป็นปี 2018 นะครับผมสวยๆสภาพแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับ ปี 2017 อีกคันหนึ่งครับผม ตอนนี้เราลดราคาอย่างหนักเลยครับสำหรับให้คนมีรถใช้นะครับเอาติดนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่อึดอึดถึกทนนะครับผมค่าซ่อมนี่หลักพันหลักหมื่นนิดๆครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมว่ามันเป็นรถที่น่าใช้ แท็กซี่วิ่งเป็นล้านกิโลนะครับคุณพี่ เรารับประกันเครื่องเกียร์ตัวถังให้นะครับ นี่จาก Goo Inspection นะครับ เป็นบริษัท warranty ครับ รับรองการตรวจสภาพรถ 200 กว่าจุดนะครับผมไม่ต้องกลัวชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไมล์แท้แน่นอนครับผม นี่ครับ ผมยังมีเอาติดข้างหลังอีกบานเลยครับคุณพี่นะ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ รับโปรโมชั่นตรงนี้แคปหน้าจอนะครับ ติดต่อมาหาผมนะครับ ที่เต็นท์ราชพฤกษ์พีคาเซ็นเตอร์ของเรานะครับ อยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับผมนะ ตรงข้ามนี่เลยครับมังกรฟ้าติดต่อเข้ามาหาผม เริ่มต้นส่วนลด 30,000 บาทแล้วครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ